หนึ่ง เวลาเรา เห็นเงิน หรือใครเอาเงินมาล่อลงทุน ช่วงนี้เราจะเจอมิจฉาชีพมิตรพี่มิตรมาเยอะใช่ไหม ยิ่งใน TikTok อย่างเงี้ยไปเล่นอย่างเงี้ย เธอเธอจิตที่เธอไปเอาอะไรอ่ะ เธอตั้งจิตไม่ดีเนี่ย เธอจะไปเป็นนายหน้า เธอไปจะหารายได้ใช่ไหมไอ้จิตตั้งต้นแบบนั้นเนี่ย เธอจะเจอมิตร เพราะว่ามิตรคลื่นแทรกของมิตรเนี่ยเขา เขาเก่งกว่าเธอ เขาฉมัง จิตที่จะเอาอ่ะมันจะไปเจอมิตร อยากได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเชื้อนั้นและเราไม่ระวังตัวนะ เพราะมิตรเนี่ย มันมีอยู่ตลอดเวลา แล้วโดยเฉพาะคนดีคนคนดูธรรมะธรรมโม คนดูแบบซื่อๆเนี่ย ก็จะถูกไอ้พวกนี้ด้วย ทำบงทำบุญอะไรมาเนี่ยต้องจัดการไม่ใช่คนดีแบบ เอาตัวไม่รอดไม่ได้นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนี้ข้อหนึ่งมาดูว่าทำธุรกิจได้เงินง่าย ลงทุนแค่นี้ เอาเงินมาล่อ แล้วเธอรู้สึกยังไง เธอรู้สึกว่ามันง่ายจริงเหรอ ก็ไม่ได้ว่ามันยากนะการได้เงินเนี่ย แต่ใจเธออะ เอาเงินมาล่อลงทุนแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ อันนี้มันแพทเทิร์นทางสังคมที่มากับกับดักการเงิน สูตรการเงินเนี่ย สูตรการทำมาหากินด้านเงินเนี่ย ไม่มีที่เธอไม่ลงทุนทำอะไรแล้วเธอจะได้มา ไม่มี เธอต้องลงแรงลงทำอะไรบางอย่างที่มันสูสีพลังงานกับก้อนเงินนั้น ไม่ใช่เอาเงินไปลงทุนแล้วจะได้ผลแบบนี้ได้ง่ายดูง่าย มิจฉาชีพเนี่ย เขารอโอกาสความโลภของเธอ เอาเงินมาล่อแล้วเธอหวั่นไหวไหม เธอรู้สึกยังไง ขายแบบนี้สิง่าย ลงเอาเงินมาลงทุนแบบนี้ไบนารี่จับคู่ละห้าร้อยหนึ่งพัน เอาคนมาสมัคร เท่านั้นเท่านี้เอาญาติพี่น้องมาลงสี่โค้ดห้าโค้ดก็ได้ ได้เงินปันผลกลับไปพี่ก็ได้ใช้ของฟรี product ฟรีแล้วอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือโจร นิสัยโจร ไม่ใช่ธุรกิจแบบแบบใส เธอยังมี เธอการที่เธอเจอสถานการณ์เอาเงินไปเนี่ย มันไม่ได้มีใครเอาไปของเธอนะ แต่เธอได้เงินมาด้วยวิธีไหน เธอถึงต้องสูญเงินของเธอไปด้วยวิธีนี้ เธออาจจะพยายามเก็บหอมรอมริบเกินไปหรือเปล่า ที่บอกว่าพยายามอ่ะสูญกลัวจะสูญเสียความรุ่งเรืองร่ำรวย กลัวเสียเงินมากๆเนี่ย อันนี้มันเป็นพลังงานจนนะ พลังงานที่จะไม่กล้าลงทุนหรือว่าไม่กล้าเอาให้เงินออกจากกระเป๋าเลยอย่างเงี้ย อันนี้พลังงานจนนะ ไม่ใช่พลังงานรุ่งเรืองนะ ใครเป็นเนี่ย เก็บจังเลยเงินไม่กล้าใช้อะไรเลย หรือเวลาไปลงทุนเธอก็ไปจะตัดสินใจผิด เธอจะไปเชื่อคนที่ ที่ไม่น่าเชื่อถือที่ ที่ยังไงมาหลอกเธออะ เพราะเธอยังหลอกตัวเองอยู่ ใครหลอกเก่งที่สุดมันมีคลิปเก่าๆพูดไว้เยอะพวกนี้ไม่ค่อยอยากพูด ใครหลอกเก่งที่สุด ถ้าเธอยังหลอกตัวเองอยู่เธอออกสื่อเธอยังใช้การกระตุ้นให้คนอื่นมาลุ่มหลงแล้วก็ใช้ กิเลสของคนมาหากินอันเนี้ยเธอก็จะโดนเหมือนกัน เพราะตัวเธอก็เจ้าเล่ห์ไม่เบาเหมือนกันนั่นแหละ เธอจะเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเป็นน่ะเธอต้องเคาะสนิมของเธอออกไปเธอต้องสิโลลาภ และยิ่งยุคนี้ด้วยไวมาก ทำอะไรได้เดี๋ยวนั้นโดยเฉพาะคนที่มาเชื่อมกันแล้วเนี่ย ธาตุบริสุทธิ์อะค่ะ Element Pure หมายถึงธาตุบริสุทธิ์ ธาตุบริสุทธิ์ไม่ใช้ไม่ทำธุรกิจแบบนั้นค่ะ ทำธุรกิจนะแต่ไม่ทำแนวนั้น มันจะไม่เลือกทำแนวนั้นโดย สัญชาตญาณ แต่ถามว่าพลาดไหมฉันพลาดเยอะตอนฉันสึกออกมาใหม่ๆอ่ะ เพราะฉันยังมีแต่ฉันยอมรับ เธอยอมยอมรับไหมล่ะเมาเครื่องรางของขลัง เมาสายมู อย่าไปคิดทำอะไรที่จะให้คนลุ่มหลงขายหินสายมูจิตตั้งต้นก็ไม่ใช่แล้ว จิตตั้งต้นคือกูต้องการสายมูเนี่ยหมายถึงว่าเมาอ่ะต้องการให้คนอ่ะมอมเมาให้คนอ่ะหลงเพื่อจ่ายเงินให้ตนจริงป่ะ เธอเงินของเธอมันได้มาจากมอมเมาจิตวิญญาณของคน มอมเมาหมายถึงว่าเธอขายของดีนี่แหละเหมือนสุจริตอะไรดูหน้าตาดีทางสังคม แต่จิตของเธอเธอต้องการป้ายยา ต้องการเอาเงินจากคนอ่อนแอทางจิตใจอ่ะ เวลาเธอได้เงินจากคนประเภทนี้เธอได้เงินมา จากใคร นั่นแหละคือเครื่องหมายเท่ากับภพภูมิภายในของเธอ ชัดไหมคะ เธอได้เงินมาจากคนประเภทไหน ทุกวันนี้เช็ค นั่นแหละคือภพภูมิ ปัจจุบัน ของเธอ ใครเอาเงินมาให้เธอเป็นคนประเภทไหน เป็นคนที่ป้ายยาง่ายไหมขายของแม่งต้องป้ายยาตลอดเลยไหมต้องมอมเมา กิเลสตลอดเลยไหม คนคนนี้ต้องคอยกระตุ้นให้มันซื้อตลอดเลยไหม ถ้าเธอได้เงินจากคนประเภทนี้มานะเธอจะเป็นคนที่ กิเลสหนาไปเรื่อยเพราะเธอได้เงินจากคนที่จิตอ่อนจิตไม่มีกำลัง จิตวิเคราะห์ไม่เป็น คือคำว่ารุ่งเรืองเนี่ยมันต้องเรืองตั้งแต่รากองค์คุณคือใครจิตวิญญาณที่ใสสะอาดของเธอเขาจะภูมิใจเธอไหมถามว่าเป็นพ่อแม่สมมุติว่าพ่อแม่ของเธอเป็นกษัตริย์อะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ พ่อแม่ของเธอเป็นพุทธะแม่พ่อโพธิสัตว์อย่างเงี้ย เวลาเธอไปมีพฤติกรรมทำเงินแบบเนี้ยเธอว่าพ่อแม่ของเธอเขาจะรู้สึกยังไง เขาภูมิใจในตัวเธอไหม ไม่ใช่ว่าเธอไม่ทำงานหากินหารับประทานไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่เธอมันต้องหนักแน่น ยิ่งเธอเชื่อมต่อท่อตรงกับธาตุบริสุทธิ์เนี่ย เธอจะต้องพิถีพิถันเรื่องการทำมาหากินหารับประทานที่มาของเงินของเธอแบบ ละเอียดนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ ไม่มักง่ายไม่ได้เลยนะ เธอไม่รู้สึกเหรอว่าเธอเหมือนมีดวงตามองเห็นพฤติกรรมไม่ว่าความคิดการกระทำการตัดสินใจของเธอทุกระเบียบนิ้ว เธอรู้สึกหรือไม่ นั่นแหละคือคำว่า Angel Eye คือดวงตาพ่อแม่โลก ที่เขาเรียกว่าผู้ถูกเลือกอ่ะ เหมือนมีดวงตาสวรรค์ ดวงตาจักรวาลมอง อยู่ตลอดเวลา นะคะ ใครไม่รู้ แต่เธอรู้ เมื่อดวงตาอย่างรู้เปิด มันจะทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ได้ เธอรู้ดีค่ะ เธอจำได้ และวันนี้ที่มาเจอกัน เธอรู้ดีค่ะ แต่หลายๆคนก็ ยอมทำ การที่ลูกหลานของเธอทำให้เธอปวดร้าว เจ็บปวด ร้าวราน สร้างความทรมานใจให้กับเธอ มันมาจากจุดนี้หรือเปล่า เธอกำลังทำให้พ่อแม่ทางภาคทิพย์ที่ใสสว่าง สุขสกาวกำลังปวดร้าวอยู่หรือเปล่า เธอทำอะไร เธอต้องเกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเธอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่นิยมอยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ วิชารุ่งเรืองเนี่ยกตัญญูกับซื่อสัตย์มาที่หนึ่ง หลายๆคนร่ำรวยแต่ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่เอาซื่อสัตย์ไปด้วย ไม่รอด ใกล้จะถึงใกล้จะถึงก็ล้มลงมาเหมือนปราสาททราย คำว่าซื่อสัตย์ไม่ต้องไปซื่อสัตย์กับใคร แต่ซื่อสัตย์กับ จิตวิญญาณที่ข้างในของตน จะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ พลังชีวิตจะมีหรือไม่อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ คนที่จะทำธุรกิจด้วยสายเลือดเนี้ย เขาไม่ได้มาทำกันเพื่อจะได้เงิน แต่เขามารวมตัวกันเพื่อสร้างอะไรบางอย่างร่วมกัน เขามีพันธกิจ มาทำร่วมกัน และเขารู้ดีเหมือนกันทุกคนว่ายังไงเงินก็มาเงินคือรางวัลจากพันธกิจที่สำคัญให้กับโลกธาตุนี้ ถ้าใจเธอยังไม่มีอำนาจ เธอจะไปคุมเงินมหาศาลได้อย่างไร เงินแค่นี้เธอยัง ใจยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลย ผิดพลาดได้ทุกคนผิดพลาดมาทุกคนรวมถึงคนที่พูดก็ผิดมา ไม่มีประมาณ แต่วันที่ซีโรลาบหมายถึงฉันไม่เอาแล้ว ต่อให้เงินมากมายมหาศาลฉันก็ทำไม่ได้ ที่ฉันทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าใครมาบังคับฉัน แต่ฉันทำไม่ได้ นั่นแหละที่เรียกว่า element หรือว่าธาตุ ที่ว่าแสงเขาเป็นธาตุไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเขาได้แปลว่าแสงของเธอหมายถึงว่าที่ธาตุของเธอเธอถึงธาตุนั้นของเธอ ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือธาตุ ไม่ใช่สิ่งที่เธอวิ่งออกไปทำแต่มันคือธาตุแท้ของเธอที่เธอเป็น ถ้าเธอปลอมตัวมาเป็นคนจนมานานแล้วเธอต้องรู้ได้แล้วว่าเธอ ไม่ใช่สิ่งนั้น เธอคือจักรวาลเธอคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ภูเขาเพชรวางรวมตัวกันก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับเธอ คำว่าจักรวาลหมายถึงว่าลูกโลกอะเท่ากับ ขี้เล็บของจักรวาล ลูกส้มของจักรวาล แต่เธอเป็นมากกว่านั้น คุณค่าในหัวใจของเธออะเวลาเธอจำได้เนี่ยมันมันไม่มีคำเปรียบเปรยนะคะ แม้ในวันนี้เธอไม่มีอะไรแต่ความห้าวหาญความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวความสมุเฉทมันมันมันจะเข้มข้นมากๆความกลัวจะหายไป ทรนง อดเป็นอดตายเป็นตาย ทุกคนนักรบแห่งจิตวิญญาณหรือแสงแห่งจิตวิญญาณทุกคนต้องผ่านด่านนี้กันทุกคน นั่นคือสภาวะที่กำลังกลั่นกรองธาตุทองภายในของเธอ ทองแท้ไม่กลัวไฟคือตรงนี้ ทุกคนต้องผ่านการหลอมละลาย ผ่านการโดนทำลายตัวตนเก่าๆที่เรียกว่าชำระ ล้าง ตัวตนเก่า สิ้นเชิง โดนทำลายตายจากตัวเก่า ตัวเก่าไม่มีที่ยึดเลย เว้งว้างอ้างว้างไปหมด จะหยับจะหยิบจะจับอะไรก็โดนปัดมือตีมือหายไป รักคนนั้นหวงคนนี้หายไปหวงแหนอะไรโดนตัดมือไม้ตัดมือหมด จริงๆไม่ไม่มีใครไปตัดไม้ตัดมือเธอแต่หมายถึงว่าเธอกำลังวิ่งไล่เงา ตัวตนเก่าของเธออยู่ เธอจะเหนื่อยฟรีเธอจะเหนื่อยเปล่า การที่คนเอาเงินมาล่อแล้วกระตุ้นความโลภของเธอฮึกเหิมขึ้นมาที่บอกว่าตื่นแบบไหน ตื่นไปสู้รบตบมือตื่นไปสร้างขยะโลกหรือตื่น แจ้งด้านปัญญา ที่ไม่ไปอะไรแล้ว หยุด ที่เรียกว่าหยุดเบียดเบียนน่ะ หยุดเบียดเบียนตนเองก่อนอย่าเอาตัวเองไปล้าวลานปวดร้าวขนาดนั้น เธอไม่ต้องลำบาก วิ่งหาหรอกไอ้ความรุ่งเรืองเนี่ย แต่เธอเย็นพอไหมที่จะเห็นนะตัวเอง ที่กำลังโดนทำลายตัวตนเก่าๆชำระล้างออกไปทีละขั้นทีละขั้นทีละชิ้นทีละชิ้นน่ะ หยุด ชำระความโลภยังมี เหมือนนักวิ่งที่ยังผูกเชือกรองเท้ายังไม่แน่น เอาเงินมาล่อแล้วรู้สึกอย่างไรไปพิจารณา ว่าวันนี้เวลาที่เธอ เห็นการตลาดว่าทำแบบนี้สิรวยเร็วสามเดือนได้เงินเท่านี้ห้าเดือนเท่าเงินเท่านี้พันล้านทำแบบนี้พวกนี้คือเป็นแพทเทิร์นสังคม หลายคนก็สอนจิตวิญญาณนะแต่ก็ยังใช้วิชามารเรื่องนี้อยู่ จิตใจสูงส่งแต่ก็ยังเอาการตลาด เอาเงินแบบนี้อยู่ ลึกๆแล้วจริงๆก็กลัวการไม่มีเงิน ใครไม่เห็นแต่จักรวาลเห็น มีเงินเยอะแต่ลึกๆก็ยังกลัวเงินหมด กลัวจะกลับไปอยู่ในจุดที่สูญสิ้นไม่มีอะไร พยายาม ควบคุม หวงแหน นั่นแหละคือความยากจนชนิดที่ลึกที่สุดรากเหง้าแห่งความยากแค้น อะไรที่มันเป็นของจริงไม่ต้องไปรักษามันหรอกค่ะ มันรักษาตัวมันได้ ความรุ่งเรืองก็เช่นกันความมั่งคั่งก็เช่นกัน ความร่ำรวยก็เช่นกัน ที่เรียกว่าทรัพย์ภายในอ่ะไม่มีใครขโมยไปของเธอได้หรอก กี่ภพกี่ชาติเธอมาเกิดโดยเฉพาะเธอผ่านด่านนี้แล้วกับบ้านนี้แล้วนะ ลูกแก้วสารพัดนึกนี้แล้วเธอชำระล้างได้หมด เธออาจไม่ต้องเล่นเกมยากจนอีกแล้วก็ได้เพราะว่าเธอผ่านแล้วเธอไม่เล่นแล้วไม่ ตื่นเต้นสำหรับเธอแล้วเธอก็เลือกใหม่มาเกิดปุ๊บเธอก็โปรดสัตว์ได้เลยเกื้อกูลได้เลยเป็นลูกเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ไม่ติดใยดีกับทรัพย์สมบัติที่เธอมาเยอะแยะไปเด็กสมัยนี้มาเกิด ฉันอยู่ออสเตรเลียเนี่ยเห็นเด็กประเภทนี้เยอะมากเกิดมาเนี่ยโอ้โห ของเล่นอื้อซ่า แล้วเขาก็ไม่ยึดการมีการเป็นเขาด้วยนะเธอเธอเลือกได้แต่ถ้าเธอต้องผ่านเกมนี้ก่อนนะ ตัดขอดพันธุกรรมความขาดแคลนของเธอให้สิ้นสะดิ้นก่อนนะเธอถึงจะได้เกิดในดินแดนแล้วก็เป็นคนแบบนั้นนะ เพราะว่ามันตามไปไง ถ้าเธอไม่จบเรื่องขาดแคลนนะ เธอก็ยังต้องสอบแบบนี้แหละ เต้นเต้นแทงโก้อยู่อย่างนี้นี่แหละ พาสไปเลย แต่บอกได้นะสภาวะเนี้ยแต่มันอยู่ที่แต่ละคนจะจะจะไหวไหมก็ไม่ได้ห้ามกันนะคะ